สวัสดีครับ นะครับ ก็มาพบกับช่องผู้บ่าวใหญ่ไทยบ้านนะครับ วันนี้ก็นำพระรวมแร่นะครับ ทองโยนกนะครับ พิมพ์ผงสุพรรณนะครับ ของหลวงพ่อหนุนสุวิชโยวัดพุทธโมกพารารามอำเภอพลนาแก้วจังหวัดสกลนครนะครับนำมาให้ชมนะครับ พิมพ์นี้นะครับ จัดสร้างเมื่อปี 61 ก็มีนะครับ แต่นี่องค์นี้จานเป็นปี 62 นะครับ รอยจานนะครับ ต้องตีกล้องนะครับ นี่เป็นสูตรทองโยนกนะครับ เนื้อรวมแร่ดั้งเดิมก็มีนะครับ แต่ก็ยังไม่ค่อยพบเจอเท่าไหร่นะครับ ก็ในด้านพุทธคุณนะครับ พุทธคุณของพระผงสุพรรณเนี่ย ก็ต้องนึกนะครับ เป็นพระประจำจังหวัดสุพรรณบุรีก็ว่าได้นะครับ คือเป็นพระกุที่มีชื่อเสียงนะครับ ในพระกุคือในของจังหวัดสุพรรณบุรีก็มีขุนแผนบ้านกวาง แล้วก็ ผงสุพรรณนะครับ พูดถึงผงสุพรรณแล้วนะครับ พุทธคุณพระผงสุพรรณนะครับ กล่าวกันว่านะครับโด่งดังในเรื่องเมตตามหานิยมนะครับ ในเรื่องเมตตามหานิยม แล้วก็ แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ คงพันชาตรีนะครับ ฟันแทงยิงไม่เข้าครับ โชคลาภค้าขายรุ่งเรืองนะครับ และ มีอำนาจเหนือผู้อื่นนะครับ อีกทั้งมีความเชื่อคุ้มครองจากภัยอันตรายทั้งปวงศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนักนะครับ เอามาจากเว็บนะครับ ที่ว่าพูดนะครับ ไม่ใช่ว่านั่นเองนะครับ คือเป็นพุทธคุณทางเลือกทางพิมพ์นี้นะครับนำมากล่าวให้ฟังนะครับ ส่วนใครชอบพิมพ์ไหน นะครับ ชอบพิมพ์ไหนแล้วก็ ชอบพิมพ์ไหนนะครับ หลวงพ่อท่าน ได้สร้างไว้นะครับ25ประมาณ25พิมพ์นะครับ ที่นะครับ นับได้เห็นผ่านตานะครับ ชอบพิมพ์ไหนครับ ก็บูชาตามจริตตามนิสัยนะครับ ได้เลยนะครับผมโอเคนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับ ID Line มาคุยกันนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ